มือถือน่าซื้องบ เก้าพัน บาท ในช่วงต้นปีแบบนี้จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย มาดูกันในคลิปนี้เลยครับ รุ่นแรกของเราในวันนี้นะครับ กับ Samsung Galaxy a สามสิบสาม ห้าจี คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำซีรีส์ M มากเลยนะ แต่มันดูหายซื้อยากจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ราคามือหนึ่งจากหน้าร้านของ Samsung ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทบนออนไลน์นะครับทุกคน ส่วนตัวเนี่ยผมชอบดีไซน์ของ Samsung อยู่แล้วนะครับ สวยแบบเรียบๆหรูๆมากๆ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมได้หน้าจอ Super AMOLED แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาเลยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยทำให้เราได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีนะครับ ได้ทั้งความสวยความสดแล้วก็ความสู้แสงนั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยทัชดีแน่นอนนะครับในงบราคานี้ มีกันน้ำไอฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ใส่มาให้ด้วยนะครับ สามารถกันน้ำจืดนะทุกคนได้ลึกถึง หนึ่ง เมตร เป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ การกันน้ำที่เขาใส่มาให้เนี่ยเราไม่ควรนำมือถือลงไปเล่นในน้ำนะครับผมมีไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเท่านั้นจะดีกว่า รุ่นนี้ใส่ ซี พี ยู ระดับกลางมาด้วยนะครับผมอย่าง Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ จริงๆ Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยปกติเขาขายประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเอามาใส่มือถือราคาถูกลงแล้วนะครับผม ความแรงเนี่ยพอๆกับตัว Snapdragon เจ็ดหกแปด จี เลยนะครับผม ได้แรมที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ รุ่นนี้สามารถเล่น อาร์ โอ วี Free Fire ปรับสูงๆได้นะครับผม แต่ว่า พับจี กับ Genshin เนี่ยจะปรับได้ไม่เยอะมากนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือรุ่นนี้กล้องเขาใส่ โอ ไอ เอส มาให้นะครับผมทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้นิ่งด้วยนะครับ หลายคนน่าจะรู้นะครับ เวลามี โอ ไอ เอส เนี่ยจะทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยภาพจะไม่ค่อยสั่นนะครับ เพราะว่ามีตัวกันสั่นไง สรุปของตัว Galaxy เอ สามสิบสาม นะครับผม ใครอยากได้มือถือที่จอสวย อยากได้มือถือที่กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ รองรับ ห้าจี กล้องใส่ โอ ไอ เอส มาให้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแบตสามารถอยู่ได้ยาวๆถึง สอง วันเลยนะครับ แต่ผมว่าแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เนี่ยก็ถือว่าเต็มกลืนแล้วนะ รุ่นที่สองนะครับผมกับ realme เก้า Pro Plus ห้าจี ราคามือหนึ่งจากร้านของ realme เองเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนใครที่เป็นสาวก Free Fire เนี่ยเขามี Free Fire Edition ด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่ในเครื่องนะครับผม ราคา Free Fire Edition เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครเป็นสาวก Free Fire เนี่ยต้องจัดรุ่นนี้เลย ส่วนตัวผมว่าดีไซน์สวยนะ แต่ว่าผมก็ยังชอบตัว Galaxy เอ สามสิบสาม มากกว่านะครับ แล้วพวกคุณอ่ะคิดว่าไง ชอบดีไซน์รุ่นไหนมากกว่ากัน จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมก็คือเรื่องของกล้องเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่ใส่เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก มานั่นเองนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณจะชอบภาพของรุ่นนี้แน่นอนนะครับ ใส่เลนส์มาดีขนาดนี้นะครับ ยังแถมใส่ โอ ไอ เอส มาให้อีกด้วย ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ให้กล้องมาดีที่สุดนะครับ ในงบประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาท จุดเด่นอย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเอง เป็นหน้าจอที่ใส่ Super AMOLED มานะครับ ความลื่นไหลที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ด้วย Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ ความแรงเนี่ยน้องๆตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด เลยนะทุกคน ราคานี้คุณจะได้แรมที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ Genshin เนี่ยปรับต่ำๆนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วแต่จังหวะไง ส่วน พับจี เนี่ยจะปรับได้สูงสุดที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม รุ่นนี้จะมีระบบ Vapor Chamber Cooling System ใส่มาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือรุ่นนี้ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้เราถึง หกสิบ วัตต์เลยนะครับ แป๊บเดียวก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับศูนย์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วโดยรวมรุ่นนี้เนี่ยผมว่าเขาให้มาครบมากๆเลยนะครับ ทั้งหน้าจอ ทั้งกล้องที่มีความสวยนะครับ ทั้งระบบชาร์จเร็วนะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็ถือว่าแรงพอสมควรเลย ถ้าถามว่าช่วงนี้เชียร์รุ่นไหนในช่วงงบประมาณนี้ผมว่าก็รุ่นนี้น่าสนใจ รุ่นที่ สาม กับ Infinix Zero ยี่สิบ ราคามือหนึ่งจากร้านของ Infinix เองเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับผม ตัวจริงสวยอยู่เหมือนกันนะ ให้ feel เบาบางนะครับ ขอบเครื่องเป็นโลหะด้วยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือกล้องหน้านั่นเองนะครับ เป็นกล้องหน้าที่ให้ความละเอียดมาถึง หกสิบ ล้านพิกเซลเลยนะทุกคน พร้อมใส่ โอ ไอ เอส มาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับเอามา vlog มากๆเลยนะครับในงบนี้กล้องหลังเนี่ยก็โดดเด่นเช่นกันนะครับ ที่เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยนะครับ ใครอยากได้มือถือที่เน้นกล้องหลังแบบคมๆเนี่ยก็รุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับผมสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ และหน้าจอเนี่ยยังให้เป็นหน้าจอ AMOLED มาด้วยนะครับผมที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ และเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของคลิปนี้เลยนะครับ ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใครชอบจอใหญ่เนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซี พี ยู ได้เป็น Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ คือแรงที่สุดของซีรีส์ จี เก้า แล้วนะครับความแรงจะพอๆกันกับตัว Snapdragon เจ็ดหกห้า ได้แรมที่ แปด กิก ความจุเยอะที่สุดของคลิปนี้ด้วยนะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ ในราคาประมาณ แปดพัน เนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ใครต้องการความจุเยอะๆเนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน Genshin Impact นะครับผมสามารถปรับต่ำๆเนี่ยวิ่งได้ราวๆประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ และก็ พับจี นะครับ ปรับกราฟิกได้สูงสุดที่ Ultra หรือประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส นั่นเอง ตัวเครื่องเนี่ยใส่การระบายความร้อนด้วยของเหลวมาด้วยนะ อันนี้คือคำเคลมของเขานะ ก็ช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้แบบไม่ปรับ clock speed ลงเพื่อที่จะแบบประหยัดความร้อน <laughs> เข้าใจป่ะและสุดท้ายนะครับ ระบบชาร์จเร็วเนี่ยก็ให้มาถือว่าพอดีพอสมควรนะครับ ถึง สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัว Samsung เนี่ยให้แค่ ยี่สิบห้า วัตต์เองนะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ให้มา สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เกือบจะเท่ากับตัว Realme อยู่แล้วนะครับ ถือว่าชาร์จเร็วเหมือนกันนะทุกคน สรุปแล้วนะครับสำหรับ Infinix Zero ยี่สิบ เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้กล้องหน้าคมๆนะครับ แล้วก็เน้นการ vlog ด้วยกล้องหน้าเป็นหลักนะครับผม แล้วก็อยากได้หน้าจอสวยๆ หน้าจอใหญ่ๆนะครับผม เอาไว้ตัดต่อวิดีโอได้ดีๆ นั่นเอง ซี พี ยู ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ สามารถใช้งานทั่วไปเล่นเกมก็โอเคอยู่นะครับ มีระบบระบายความร้อนมาเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยก็ stable อยู่ตลอดเวลานั่นเอง โอเค มาถึงรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ สี่ แล้วนะครับผมกับ Motorola จี แปดสิบสอง ห้าจี ราคามือหนึ่งจากช็อปของ Motorola เองเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นรุ่นที่ดีไซน์สวยขนาดพอดีมือนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแหละตัวเนี้ยจุดเด่นของรุ่นนี้เลยอย่างแรกนะครับผมเป็นรุ่นที่ใส่จอ โอ แอล อี ดี มาเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็น โอ แอล อี ดี ที่วิ่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ สูงสุดในคลิปนี้เลยทำให้เวลาเราใช้มือถือเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหน้าจอสีสวยสดนะครับ แล้วก็เนียนตาสุดๆไปเลย จุดเด่นต่อไปก็คือกล้องเซ็นเซอร์จาก Sony นะครับ ถ่ายภาพได้สวยไม่แพ้กับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก เลยนะครับ คือความคมเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยถือว่าออกมาสวยเหมือนกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับ เลนส์หลักเนี่ยเขาใส่ โอ ไอ เอส มาให้ด้วยนะครับผมทำให้ภาพเนี่ยถ่ายได้คมชัดง่ายขึ้นกว่ากล้องที่ไม่ได้ใส่ โอ ไอ เอส มานะครับ รวมถึงงานวิดีโอด้วย ชิปเซ็ตนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า นะครับผมแรงพอๆกับ เจ็ดหกห้า จี ได้แรมที่ หก กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แรมจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาประมาณ สอง กิกแหละ Genshin สามารถปรับต่ำวิ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ส่วน พับ จี เนี่ยจะปรับกราฟิกได้สูงสุดที่ สี่สิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับ ก็คือ Ultra นั่นแหละ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถกันน้ำสาดได้ด้วยนะครับ แบบกันน้ำฝนกันฝุ่นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ไม่ใช่เอาไปจุ่มน้ำนะ สรุปนะครับสำหรับ Moto g แปดสิบสอง ห้า จี เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนอยากได้มือถือจอสวยๆนะครับ แล้วก็อยากได้ความเนียนตาขั้นสุดนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง กล้องถ่ายได้สวยจริงๆนะครับ ไม่แพ้ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก เลยนะครับ แล้วก็ได้กันสั่นด้วยนะครับผมทำให้ถ่ายภาพได้คมชัดง่ายขึ้น โดยรวมของประสิทธิภาพรุ่นนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนสามารถซื้อมาใช้เป็นเครื่องหลักได้สบายๆเลยนะครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ สี่ รุ่นที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบรุ่นไหนนะครับหรือใครใช้รุ่นไหนอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย